สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ พบกับจ่าเอ็ม MU NINE ครับเอาวันนี้มาฟังกลองยาวนิรนามอีกรอบนะครับ
เนี่ยลงไลฟ์กันนะครับ
ยามจิตอ่อนแอ มีแต่ปรากฏให้เห็น
บรรยากาศที่หน้า บรรยากาศล่าสุดนะครับบรรยากาศล่าสุดที่หน้า เจ้าแม่ตะเคียน โสระพี มาหาช่างจ่อย เรามาหาช่างจ่อยนะครับ
ยากความยากกัน
สามสิบ
มันเป็นสามสิบสี่สิบกว่าเมตร สี่สิบ
สามสิบกว่า
เงากับเงากับต่อไปให้อีก
จะยืดออกบนหัวเขา
มันเป็นรูปหัวใจป่ะครับเนี่ย
นะครับปอกครับ
หัวใจหัวใจตะจ้อยเลยนะ
หัวใจสร้างจ่อย
ปอกสุดท้ายครับ
ใส่เมือหัวใจเลย
ครับ
นี่เลยนะพ่อจ้อย
ช่างจ่อย ช่างน้อย ช่างมด ช่างเปานะครับ
เพราะว่าสองตัวสามตัวนี่ก็ยัง หาไม่เจอ
นี่เลยนะ
ปอกเล็ก
นี่คือเล็กที่สุดครับ
ปอกเล็กที่สุด
เล็กที่สุดนะฮะก็คือตัวนี้นะฮะ
หลังจากจบผลงานเพลงนี้แล้วนะคะ
ก็มาอัปเดตทีมงานช่างจ่อยนะครับ วันนี้ก็ทำปอกนะครับทำปอก
ตั้งใจสิมาห้าแบงแม่โซลาพี กะท่าเด้อ ตอนจบเพลงนี้แล้วนะคะกับพากันไปทำพิธีไป
ส่วนเกิน
ทุกคนที่บอกเคยขอเลยว่าให้ลูกหลานสุขภาพแข็งแรงมิตรให้ลูกหลานร่ำรวย ให้ลูกหลานร่ำรวยเล่าสิให้พรแต่ละคนบอกคือกันเด้อค่ะ บางคนก็ได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงบางคนก็ได้สุขภาพนะคะคันสุขภาพเข้าบ่
เอาเอาบอกหน่อยไปกันละ
แต่สิบ่ตามมาเพราะฉะนั้นเข้าเอาสุขภาพร่างกายซะก่อน ดังนั้น อาจารย์ ได้สุขภาพด้วยค่ะ
มันจริง ย่างหัวมือ
กันอย่างไรนะครับ
แม่จำลองเราสิเห็นได้นะคะ
หัวเรียกเอายันสาม สามหัวเห็นเรียกกัน
เลยนวดอยู่พูดจัง
เต็มที่ถ่ายจนนี่ตัด
มีมากเปลี่ยนไปจักหน่อย
หลังเมืองอะไร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนะคะ
ตัวของเรากัน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อันนี้มันยาก
ป่วยหลายก็
เออค่อยตัดทีเดียวตัดทีเดียวเอาตัวนี้ไป
ดี มาอีกรอบ
เอาตัวนี้ไปนี่
โอ้ดัดเอาจังสี่เลยป่ะ
โอ้ยท่านได้รัดเป็นปอกอยู่ หาไฟเพิ่นไฟเพิ่นยืมไปเพิ่นมาอยู่
ซ้ำวาดรูป
นั่งนั่งมาโดนละเด้ จบผลงานเพลงนี้แล้วนะคะเฮากะจังเอ็นอีนะคะท่าแป้งเฮ็ดเนาะ
อืมอืมอืม
พี่น้องเอ๋ย
ช่างเป่าช่างเป่า
เป็นอันว่าดวงดอกไม้สิไก่จากแก่กัน หมูมันไก่กระเทียมหอมสิห่างกันแล้วข้าวนี้ นี้สินี้ไก่เพิงเพิงสิไก่ห้องอ่อน ทั่วดอกสอนสิไก่ข้างหางหมูไก่ก็ขอให้ไก่ตั้งแต่ไก่ใจนั้นยังอยู่นำท่านมีการมีงาน
เป๊ะเลยว่ะ
นะคะมีสิ่งใดให้ลูกให้หลานรับใส่ก็อย่าลืมติดต่อได้นะคะศูนย์ แปด แปด สาม สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด หกหรือเข้าไปใน YouTube นะคะ Taker Audio นะคะติดต่อทางนี้ได้นะคะและ พี่บี้ยูทูบเบอร์สุภูสุคนนะคะติดต่อทางยูทูบเบอร์ก็ได้ทางลุงพลทางป่าจำลองป่าถอนทางพระอาจารย์แก้วและผู้ใหญ่บ้านใดเด้อค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อัปเดตนะครับอัปเดตล่าสุดของทีมงานช่างจ่อยนะครับ ตอนนี้กำลังดัดปอกอยู่นะครับ แน่นไหมครับ พอดีเป๊ะเลยว่ะ
สามหาของว่าน ใกล้หวยแล้ว
ซ้ำกันไหมครับในสองอันเนี่ย
บ่ครับอันนี้หน่อยกว่า
ตัวนี้เล็กกว่านะครับ ก็อัปเดตล่าสุดก็ประมาณนี้นะครับกับทีมงานช่างจ่อยมาวันนี้วันแรกนะครับวันนี้วันแรกก็ลงงานเลย ช่างน้อยนะครับตอนนี้โอ้หวาดงามเลยวะ
เฮ็ดน้ำผืดเนี่ย
ปีใหม่พวกเราได้พากันเข้าดาว ทุกความหลังครั้งเก่ายิ้มรับเอาปีใหม่สดใส
ตัวน้อยตัวใหญ่
หากปรารถนา
ตัวนี้กีบหลังครับ
คีบหลัง
ครับ
หากต้องการสิ่งใดสำเร็จได้เลื่อนขั้นขึ้นมา
เล็กตัดเอามาจังสี่เลยนี่
โบราณแล้ว เอาไปจังซี่เลย แล้วเราแค่ แล้วเราแค่
บนเรียน
แล้วก็แต้มนี้เอา
สิ่งดีเก็บไว้สิ่งร้ายเททา
สิร้านระเบิด
ตัด
ให้ล่องลอยไปกับ
ปล่อยเอากับปล่อยเล็กตัวนี้มา
คีบหลังนะครับเป็นคีบหลัง
คนสมปรารถนา มีทรัพย์ปัญญาอายุยืนยาว
แบบว่าเขาเลี้ยงง่ายมาก
เล็กยาว
เออเขาก็แต้มแต้ม ตัวนี้สิง่ายกว่า
มันคนละอันนี้เนี่ยมันก็ลดลดตัวกันเนี่ย
เออบ่เป็นไรเขียง เขียงเด็กเข้าไป นี่ข้างเพื่อนมัน
คีบหลังคีบหลัง
หลังมันมาเนี่ย
เออคีบหลังตัวนี้ข้างเพื่อน
อ๋อข้างเพื่อน
เข้าเข้าเพื่อน
อ๋อเข้าเข้า
เป็นเขา
เป็นเข่านะครับ
เข้า
คีบหลัง
แล้วตรงนี้แล้ว
นี่ครับ
นี่หูเพื่อนครับ
หู
อ๋อใบหูนะครับนี่ ใบหู นี่ส่วนเข้า
ครับ
นี่คีบหลังนะครับ
ก็วาดงามนะ ออกแบบโดยช่างจ่อยนะครับ
คีบหลัง
กลับบ้านขอพร
อ๋อรุ่นใหม่รุ่นใหม่
ละลายมัน
สวยสวยมากครับ
ปีโแต่งงานอยู่คู่กัน
ดูเหมือนวาดง่ายนะครับ แต่ถ้าวาดนี่วาดไม่ได้นะครับ เบิ่งก็ยังวาดง่ายนะครับ แต่ถ้าวาดแล้ว
ใส่มืออย่างเดียวเล่นมาเนี่ย
ใส่มืออย่างเดียว ลากลากแบบ
มือล้วนๆนะครับ สดๆเลย
เป็นเป็นแบบศิลปะนะครับ
ช่างจ่อยเปิดแบบให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ถ้าวาดแล้วนี่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ปีใหม่